ไอ้บิ๊ก
แม่ให้หนูบวชเถอะนะ
ขำก็จะบวช สองขำก็จะบวช เอ็งไม่รักแม่แล้วไงนะ
รักสิจ้ะแม่
รักแม่แต่จะทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียว
แม่ให้บินบวชนะบินจะได้ส่งบุญส่งกุศลให้กับคุณพ่อที่ตายไปแล้วก็ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่เผื่อผ้าเหลืองของบินเราจะได้ล้างบาปให้กับแม่ได้ไงจ๊ะ
พูดแต่เรื่องบุญเรื่องบาป มึงเคยเห็นเหรอบาปเป็นตัวไงบุญเป็นตัวไงเนี่ย
หนูไม่เคยเห็นหรอก แต่ว่าหลวงตาสมชายนะเขาบอกนะ
บอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าคนทำบุญน่ะจะตายไปแล้วจะขึ้นสวรรค์แต่ถ้าคนทำไม่ดีถ้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อตายไปมันจะตกนรกนะ
สวรรค์เป็นยังไงนรกเป็นยังไงมึงรู้ไหมหลวงตาสมชายเขาก็หลอกโยมที่มานี่เนี่ย
เขาไม่ได้หลอกหรอกเขาเป็นพระเขาไม่หลอกโยมหรอก
ถ้าไม่พูดอย่างนั้นจะได้กระตังโยมไง
แต่ที่เขาได้มาเขาไปสร้างวัดนะแม่เขาไม่ได้เก็บเอาไว้กับตัวนะ
ยายแก้วนะเขามานินทาให้กูฟัง
ยายแก้วไหนอีกเล่า
ยายแก้วแถวนี้เนี่ยมีชื่อตรงกับใครมาไม่รู้ เขาบอกตาสมชายหลวงตาสมชายเนี่ย บอกบุญได้ก็สร้างวัดครึ่งเดียว
ได้ครึ่งนึงล่ะ
อีกครึ่งหนึ่งเอาไปซื้อของให้ยายจิ้มกับยายสาว
โอ้ไม่ได้เกี่ยวกับยายจิ้มกับยายสาวเลยแม่ก็พูดไป แม่ระวังนะ แม่พูดไปเขาจะลุมมาตบแม่นะ ระวังปากด้วยนะยายจิ้มบอกนะ ระวังนะ
ฟันฉันไม่มีให้ร่วงแล้วนะ
คนวัดคนวัดหนองยางไม่เหมือนที่อื่นนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหอย่าให้มีเรื่องเลยฮะ
เออ
ถึงที่เลย
แม่แม่มีแต่คนใจดีฉันเชื่อ
ได้ไหมจ๊ะแม่
นี่มันในเรื่องเฉยๆนะแม่ฉันไม่ได้ตั้งใจว่า
ได้ไหมจ๊ะแม่ ให้หนูบวชเถอะ
ยังไงมึงก็จะบวช
จ้า
เก้าก็จะบวชสิบก็จะบวช
ใช่จ้ะแม่
เอาละไอ้บีนเอ้ย กูก็ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูด มีลูกกับเขาหนึ่งคนก็ไม่ได้ดังใจแม่เอ้ย มีผัวผัวก็มาตายหนีวาสนาอีปิ่นเนี่ย คิดหวังจะได้พึ่งพา ชีวิตเนี่ยมันน่ารันทด
แม่ให้บินบวชนะแม่นะ
ลูกไอ้พ่อชิบหายนะตอนไหนก็ไม่เข้าฝัน
จะไปโทษพ่อได้ยังไงพ่อตายแล้ว
ตายไปตั้งหลายปีแล้วเพิ่งมาเข้าฝันไอ้ไอ้ผีชิบหาย
แม่จะไปว่าผีพ่อได้ยังไงแล้ว
ไม่ต้องได้ผุดได้เกิดหรอกชิบหายเนี่ย
แม่ใจร้าย แม่จะไปแช่งผีพ่อได้ยังไงแล้ว
กับพ่อมึงไม่จังไรอ่ะ
ให้หนูบวชแค่นี้มันก็จบแล้วอ่ะ ก็หนูอยากบวชให้หนูบวชนะแม่ ให้หนูบวชนะแม่ ให้หนูบวชนะแม่
มึงเป็นอะไร
หนูอยากบวชนะ หนูอยากบวชให้หนูบวชนะแม่
ยัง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 ไม่หยุดอีก
แม่หนูบวชนะแม่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
หนูอยากบวชนะ
มึงอยากบวชเหรอ
อยากบวชนะ
มึงอยากบวชมึงไปบอกหลวงตาสมชายมาให้กูห้าร้อย
แม่ แม่จะขอหลวงตาต้องชายอ่ะ
มาแล้ว
โอ้สาธุสาธุ แม่ ตอนแรกหนูจะบ่น ตอนแรกหนูจะบ่นแม่นะ
โอ้ ขอบพระคุณในเมตตาครับอุ้ยห้าร้อยจริงๆไปเฮ้ยบินเอ้ยหลวงตาสมชายใจดีมึงไปบวชเถอะลูก
สาธุ แม่แม่ได้ฉีกเขาออกไม่ทันเลยนะ
มึงบวชอยู่กับหลวงตานานๆนะลูกนะ ท่านใจดีนะมึงรู้ไหมนะ
โอ้โห
ได้ห้าร้อยจริงๆแม่เอ้ย
จ้า
กลับรถบุหรี่ได้สบายใจเลยนะ
แต่แม่
ไอ้บิน
จ๋า แม่ให้หนูบวชนะ
แม่พูดยังไงมึงก็ไม่ฟัง เอาเถอะลูกแม่ยอมมึงแล้ว มึงอยากบวชนะ
จ้าแม่
ไปเลยลูก มึงอยากบวชให้ผีพ่อมึง ตามใจมึง โน่นบันไดไอ้เบน นับให้ดีนะลูกมันมีเจ็ดขั้น มึงหลงครบเจ็ดขั้นเมื่อไหร่ ผีกูมึงก็ไม่ต้องมาเผาเงากูมึงก็ไม่ต้องมาเหยียบมึงไปซะ
แม่ แม่ไล่หนูละแม่
ไปเลย หลวงตาสมชายให้มาห้าร้อยแล้วมึงจะไปไหนก็ไป ไอ้ลูกที่ผาย
แม่ใจร้าย
ลูกจังไรอย่างนี้ไม่เอาไว้แล้วแม่
สุบิน
จะไปก็รีบไป ลำพึงลำพันแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูได้อีกห้าร้อยนะ
กุ มารน้อย ได้ ฟังถ้อย สด ปราศัย ที่แม่นำ กล่าวมา นึกนึกก็น่า นักสลด ใจ
มึงไม่เอากูกูก็ไม่เอามึง
แต่ตัว ของเรา ฉันแม่
คิดว่ากูจะง้อมึงเหรอไอ้เด็ก
นี้เป็นลูกจะไป ดูถูก เขาไม่ได้ จะชั่วจะดี เมียฉันได้ เราก็ไม่จะขอเต็ดเตียน
จะไปก็รีบไปซะ
จะดีช่วย นะ จะดีจะชั่ว ก็พ่อแม่เรา ควรสมเมา ไว้เหนือเสียง มีดอกไม้ และธูปเทียน ก็มันเพียร จดบูชา บอกแม่เป็นหญิง อยู่เบื้องซ้าย
มึงจะไปมึงก็รีบไป
วันพ่อเป็นชาย
รำคาญ
อยู่เบื้องขวา
พูดนั่นพูดนี่อยู่นั่น
เราไปโลกโลกกำลา ไม่ขอลืมค่า คนนั้นนอน
มาลำลึกอยู่นั่น
ฝ่ายสุบินแม่ หนูจะ
อะไรแล้ว
หนูจะไปจริงๆเนอะ
เอามึงจะไปมึงก็ไปแล้ว รำคาญแล้วเนี่ย
ฝ่ายสุบิน กุมารน้อย ได้ฟังถ้อย น้ำตาไหล รีบเร็วลับ ตัดสินใจ หนีแม่ไป บรรณพชา จึงก็เดินลัด และตัดตรง ไปหาองค์ พระสาม มา ตอนนี้ปิ่นออกมาจากบ้านแล้ว เห็นหลวงตาอยู่ข้างในเดี๋ยวจะเรียกหลวงตาดีกว่า หลวงตาจ๋า
เออไข่นะ
หลวงตา บินเองจ้ะหลวงตา
ไข่นะ
สุบินเองจ้าหลวงตาจ๋า
ไอ้บินนะลูก
อันนี้อันนี้ใช่หลวงตาสมชายใช่ไหมจ๊ะ หรือไม่ใช่หรือว่าเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อหลวงหลวงตาเอกเหรอจ๊ะ
หลวงตาเอกหลวงตาเอก
อ๋อหลวงตาเอก
อันนี้ไอ้บินลูกไข่นะลูกนะ
ลูกแม่ปิ่นจ้า
โอ้ไอ้บินลูกนี้ปิ่นเหรอ
จ้าหลวงตา
อ้าวแล้วมึงไปไหนมาไงอะลูก
หนูหนีแม่มาจ้าหลวงตา
เอา มึงหนีแม่มึงมาทำไมนะลูก
ก็แม่นะว่าหนูตีหนูด่าหนูหนูแค่ขอจะมาบวชแต่แม่ไม่ให้หนูไปบวช หนูก็เลยหนีมาจ้า
มึงขอแม่มึงมาบวช
จ้า
แม่มึงไม่ให้บวชเหรอลูก
ใช่จ้ะหลวงตา
มึงก็เลยหนีเข้ามาหาหลวงตาไง
จ้า
โอ้ยบินเอ้ย อ่ะแล้วมึงมาเนี่ยมึงมีอะไรติดตัวมามั่งไหมนะลูก
หนูไม่มีอะไรติดตัวมาเลยจ้ะตา
มึงรู้ไหมบินเอ้ย คนจะบวชเนี่ยไม่ได้บวชกันง่ายๆนะลูก
หนูต้องทำยังไงบ้างจ้ะหลวงตา
จะบวชทั้งทีเงินใส่ซองอุปชามึงมีหรือยัง
ไม่มีหรอกหลวงตา
ยังไม่มีไง หลวงตาก็ไม่มีทำไง จะบวชทั้งทีพระไก่มึงมียังแล้ว
หนูไม่มีเหมือนกันจ้ะหลวงตา
อ้าวไม่มีแล้วมึงจะบวชยังไงอะลูก
แต่ของบวชไม่มี หนูก็บวชไม่ได้ใช่ไหมหลวงตา
โอ้ยไอ้บินเอ้ย
หลวงตาช่วยหนูหน่อยนะจ๊ะหลวงตาจ๋า
หลวงตาก็มีแต่จีวรเก่าๆขาดขาดบาทก็ขึ้นสนิม ไอ้บินเอ้ย
จ๋า
ทำยังไงนะที่นี่ลูก
ให้หนูทำยังไงดีจ๊ะหลวงตา
เอ๊ตาได้ยินข่าวมานะลูกนะ เขาบอกญาติโยมแม่แม่วัดหนองหยางพ่อพ่อวัดหนองหยางเนี่ยเขาใจดี ถ้ารู้ว่าใครจะบวชเนี่ยเขาจะช่วยร่วมบุญในหนูเอ้ย ช่วยอีกแล้ว สาธุแม่
หลวงตาจ๋า หลวงตา
สาธุ
หลวงตาจ๋า
ว่า
เขาว่าผอคุณพัฒน์อะไรเขาว่าใจดีนะจ๊ะหลวงตา
เออหลวงตาก็นั่งมองเขามาเป็นชั่วโมงแล้วลูก
แต่ผอจ๋าผอนั่งอยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะ
หลวงตาเห็นเขากินน้ำแดงหมดไปสี่แก้วแล้ว
ใจ ผอ.จ๋า
มันยังไม่รู้
ผอ. ช่วยหนูหนูบวชได้ไหมจ๊ะหลวงอ่าผอ.ผอ.คุณวุฒิใจดีใจงามร่ำรวยนะ
เออ
อืมเขาใจดี แล้วก็โยมชาววัดหนองยางหลายๆคนเลยเขาว่าใจดีนะ
เออ สาธุ
เดี๋ยวหนูจะหาเงินนะหลวงตานะ
เองไปหาผ้าผ้าไตรมานะลูก
จ้า
เดี๋ยวหลวงตาให้ยืมบาทเก่าๆนะ
เนี่ยผอ.คุณวุฒิเนี่ย
เออสาธุ
ผอคุณพัฒน์
<laughs> ชักคืนได้ไหม เรียกชื่อเขาก็พิษนั่น
ขอโทษนะผอนะ
<laughs>
น้องสุบิน เป็นลูกกำพร้า
เดินไหมนะลงไปเดินไหมนะ
ตั้งแต่เกิดมา
ช่วยกันนะโยมนะช่วยกัน
มนมองเต็มท
ร่วมบุญผ้าไตรกับสุบินพระกุมาร
ี ใคร เลี้ยวเล่พ่อแม่ ไม่มี บวชทั้งที่ หนักใจ
ร่วมบุญกันนะโยมนะ
เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาเนาะเดี๋ยวจะได้เดินไปบอกบุญกับญาติโยม หรือว่า ช่วยสุบินบวชในตอนนี้
ครับช่วยบูชาเครื่องบวชกัน
เดี๋ยวกรรมการเดี๋ยวขอบาทเนาะ
สาธุ ให้ที่ใส่บาตรเข้าวัดนะโยมนะ
อยากขอวอนลุงป้าที่มา โปรดเมตตาบวชเน้นได้ไหม ช่วยสุเบลคือพระไตร เอ่ยช่วยเมตตา
เมตตาสุบินรักสุบินร่วมบุญกับสุบินกันนะโยมนะ เข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ร่วมบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟนะโยมนะ ช่วยกันช่วยกัน
อันนี้คืออ๋ออันนี้มีวัตถุมงคลมาให้ญาติโยมด้วยครับแต่ว่าไม่ได้ มีราคาหรือว่ามีปัจจัยนะโยมนะ
ครับ
ถือว่าครั้งนี้ที่ลูกพระได้มาเนี่ยก็มาถวายทางวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็ถือว่ามาขอบคุณโยมแม่สาวแล้วก็โยมแม่จิ้มแล้วก็หลายๆท่านด้วยวันนี้มาปัจจัยเนี่ยไม่ได้คิดเลยแต่ว่าโยมทำบุญกับทางวัดนะถ้าโยมทำบุญกับทางวัดโยมจะได้ วัตถุมงคลไปบูชานี่ก็คือปู่ฤาษีเพชรฉลูกันนะโยมนะซึ่งปลุกเสกไว้แล้วแล้วก็ อ่าข้างหลังเป็นพระพิฆเนศเหรออ่าข้างหลังเป็นพระพิฆเนศ นะโยมนะโยมท่านใดที่มีโรคมีภัยหรือว่าลูกหลาน โยมที่ชอบเดินทางไปไหนไกลๆนะโยมนะโยมก็อธิษฐานแล้วก็เอาไปบูชานะโยมเนอะแต่โยมต้องทำบุญกับทางวัดนะถึงจะได้วัตถุมงคลไปบูชานะโยมนะถือว่าช่วยๆกันจ้ะวันนี้ถือว่ามาให้กับญาติโยมนี่แหละครับ อ่ะสององค์เลยได้ไหมหลวงพี่ ช่วยๆกันจะได้ไวๆเนาะ ก็ จ้ะขอบาทอีกสักใบได้ไหมครับ จ้ะ อ่ะเดี๋ยวพระจะเดินไปหาโยมนะ โยมไม่ต้องลุกมานะแต่ว่าโยมอยู่ที่โต๊ะโยมมีหน้าที่อย่างเดียว ควักปัจจัยอย่างเดียวนะโยมนะจ้ะ จ้ะ จะลงแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
โยมหลับตานะ
หลับตาทำไมเล่า
พระไม่ได้ใส่เกงใน
อากาศร้อนๆอย่างนี้หดหมดแล้วมั้ง
น่าเกลียด พระลพบุรีนี่พูดตรงเกินไปว่ะ
ตัวก็ยิงน้อยๆเนาะจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อือหือเนาะ เขาเรียกพริกขี้หนูนะ
มีแค่เม็ดพริกขี้หนูเอง
ไม่อยากต่อปากต่อคำหลวงพี่วะ
มันน้อยนะ
ไม่อยากเอาพิมพ์เสนไปอะไรก็เกลือ
เออ
ทำบุญกับทางวัดโยมใส่บาตรนะโยมนะจ้ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ หลวงพ่อประเดิมหน่อยได้ไหมครับ ทำบุญกับทางวัด สักหน่อยได้ไหมครับพ่อครับ พ่อเป็นเจ้าของสถานที่เจ้าของสถานทางพ่อจะมาสีเขียวไม่ได้นะครับพ่อครับ ให้หลวงพ่อช่วยช่วยช่วยทางวัดทางวัดจะถวายกับทางวัด นะพี่นี่อ่ะ
กลัวหลวงพ่ออ่ะที่
ช่วยทางวัด จ้ะ
เมื่อกี้เล่นหลวงพ่อไปเยอะ
ไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวโดนบาทาหลวงพ่อ อ่าสาธุครับพ่อครับอ่ะเดี๋ยวเป็นแหล่พระคุณพ่อพระคุณแม่ให้โยมได้ฟังเนาะ
ครับ
คือ อ๋ออันนี้ถือว่า
มีของเราด้วย
ถวายค่าน้ำมันลูกพระทั้งสองนะถ้าใส่ในบาตรก็เข้าวัดถ้าใส่ถุงนี่ของฉันนะ จ้ะ สะบัดหน้าเกลียดหลวงพี่ต่อหน้าหลวงพ่อเจ้าวาดเลยนะ
หลวงพ่อให้มาแล้ว
เตือน ใจ นี้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรบรบกวนกรรมการสักคนได้ไหมครับ
ไม่แจกพระ เดี๋ยว
ได้ไหม
อย่าเราไปเดินไกลๆนู่น
ช่วย อ่าช่วยช่วยเดินหน่อยได้ไหม
ให้เลย
อ่าใครทำบุญให้ไปเลย
มีอะไรใส่บ้าง
มีมีพานมีอะไรไหม
ตายอะไรก็ได้ไม่เอากระโถน
อ่ะ หลวงพี่หลวงพี่เดินแถบนู้นเลยนะนี่หนึ่ง เริ่มมา
เดี๋ยวไปนู่นเนาะ
ไหน
ไปนู่น
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน เดี๋ยวสลับกันอ่ะเดินผม
เอาไงให้พี่ไปเดินไกลมาก่อนนะ
พี่เดินไกลก่อนเนาะ
นู่นเลยนะ
จ้ะ
พวกพ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวนะจ๊ะ
เตื
ฉันเดินถึง
อ นใจ นิด เอาไม่ไปแตะของก็ได้ไม่เป็นไร จ้ะ
เอาเอาก่อนเลยนะ
ถึงจิต ใจ
สาธุ
หน่อย
แม่
ฟังแล้วเดี๋ยวเดินมาหานะอย่าน้อยใจเลยนะ
เตรียมตังกันเลยนะ
ยกส่วนบนแทนคน เด็กนา ยกส่วนบนแทนคุณ มารดา ยอมจำ จงจดจำ
ยกภูเขา ทั้งใหญ่ และกว้างเอามาขึ้นประชัน ประชดประชานนี่ก็ยังไม่ ถึงถึงคนทานอเนกอนันต์สดพันนานา
เมืองล้างให้ฟังนะตลอดนับตั้งแต่เจ้า
สาธุจ้ะ
คลอดออกมาเป็น